อะไร ขอให้ผ่านไปให้ติดค้างกัน นับตั้งแต่นี้เราเป็นแค่สักขนาดที่คงไม่มีวันกลับมาเจอ อย่า มาเราจะยิ่งเหนื่อย ฉันไม่ยอมเปลี่ยนเธอไม่ยอมเปลี่ยนยังคงทำตัวแค่เคยทำความเข้าใจกันไปเป็นแต่ซ้ำเก่า ทั้งทั้งที่รักกันแต่เราเข้ากันไม่ได้เลย เมื่อเราต่างไม่เคยจะยอมรับก็ควรจะลา
วู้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 เพราะมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
เพลงนี้นะครับฟังครั้งแรกโอ้โหเพราะจัง เป็นเพลงไทยเพลงหนึ่งนะครับที่แต่งได้เพราะมากๆเลยแตกต่างมากๆนะครับ เพราะมากๆเลยอยู่ในละครใช่ไหมจ๊ะ
ขอบคุณค่ะก็เป็นเพลงที่นัทก็เป็นเพลงมันเป็นเพลงที่มีความหมายที่ดีเป็นความรักที่ มีแฝงความสวยงามไว้ในเพลงนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ไม่ได้มีแต่เพลงช้านะคะเพราะว่าแต่งตัวขนาดนี้จะมาร้องแต่เพลงช้าก็กระไรอยู่นะคะ ใส่ส้นสูงสักขนาดนี้อ่ะเตรียมตัวมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ บางคนบอกว่านัดอย่าเลยอย่าอย่าอย่าแหวกไปกว่านี้เลยอย่าทำอย่าทำก็จะยังจะทำอยู่อีกนะคะดื้อจริงๆเลย
นะ
ไม่ได้ค่ะเพื่อพี่ป้อมเพื่อแฟนๆของพี่ป้อมพี่โต๊ะด้วยนะคะ
ใช่ ไม่เป็นไรอ่ะ
นะคะสักนิด
ชอบไหมครับขอเสียงดังๆน้องนัทหน่อยเยอะๆ
ขอบคุณค่ะงั้นเราไปเลยกันเลยไหมคะ
เอาเล
เดี๋ยวจะเห็นเดี๋ยวจะได้เห็นพี่ป้อมเต้นค่ะเพลงนี้
ย แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า don't do that
Yes <laughs> do it <laughs> อย่าทำค่ะ
อย่าทำอย่าทำ
ขอให้ว่ากันมาอย่าทิ้งให้ต้องได้นาน อยากบอกรักว่าใจเธอรักใคร จากใจ เจอคนโน้นก็บอกว่าเธอรักกันแต่คนนั้นได้ยินว่าเธอ เจอคนไหนก็บอกไม่เคยเหมือนกันเลยไม่กล้าเดา เกิดสับสนไม่อยากจะไปสนใจแต่วันวันเพราะคนเขาพูดถึง แอบมองเห็นว่าเธอไม่เป็นเหมือนเคยมันก็เลยเกิดอยากจะรู้ มามาเข้ามามาบอกกับฉันตรงๆมัวทำให้งงกันอยู่อย่างนี้อย่าทำอย่าทำมีมาสักคำให้มันรู้ไป บอกให้รู้ให้ชัดๆให้ว่าคนเราทุกคนสบายใจ บอกคนนี้ไม่บอกกับคนนั้น ขอให้ว่ากันมาอย่าทิ้งให้งงนานๆ อยากบอกรักในใจจะรักใคร อยากบอกฉันก็บอกที่ตัวฉันก่อนอย่ายอกย้อนให้ใครที่คนอื่น อยากบอกฉันก็อยากจะมาคบกันทำไปเลยอย่ามัวไปฝืน มามาเข้ามามาบอกกับฉันตรงๆมัวทำให้งงกันอยู่อย่างนี้อย่าทำอย่าทำมีมาสักคำให้มันรู้ไป บอกให้รู้ให้ชัดๆให้ว่าคนเราทุกคนสบายใจ อย่าทำอย่าทำมีมาสักคำให้มันรู้ไป บอกให้รู้ให้ชัดๆว่าคนเราทุกคนสบายใจ อย่าทำอย่าทำ มามาเข้ามามาบอกฉันตรงๆมัวทำให้งงกันอยู่อย่างนี้อย่าทำอย่าทำมีมาสักคำให้มันรู้ไป บอกให้รู้ให้ชัดๆให้ว่าคนเราทุกคนสบายใจ บอกมาเข้ามามาบอก ว่ามัวทำให้งงกันอยู่อย่างนี้อย่าทำอย่าทำมีมาสักคำให้มันรู้ไป บอกให้รู้ให้ชัดๆว่าคนเราทุกคนสบายใจ Yes.
ขอเสียงดังๆน้องนัทมีเรียนะครับ สนุกมากๆเลยครับเยอะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ขออนุญาตนะคะกอดพี่ป้อมแทนพี่ๆทุกคนนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ
ๆโอ้ยตายเลย น่ารักจังเลย โย่
ขอบคุณค่ะขอให้คุณมีความสุขมากๆค่ะ
นัทมีเรียเย้